ในวันที่แม่ต้องมาเฮ็ดหน้าที่อยู่อำเภอเปือยน้อยแม่นบ่ ลูกสาวก็ทำหน้าที่เดิมค่ะ ก็คือตื่นยามมื้อเช้าก่อนไปโรงเรียนก็คือต้องใส่บาตร หลายคนก็สิถาม เอายาย น้องหมิวกับดินแดนบ่มานำบ่ มาค่ะ มาตามหลัง ก็คือมาใกล้ๆมื้องานน่ะ เพราะว่าน้องหมิวก็ต้องไปโรงเรียนแม่นบ่ แล้วมื้องานมื้อโฮมอีหลีมันวันอาทิตย์ที่ 12 ก็คือให้น้องหมิวหยุดเรียนก่อน วันเสาร์จั่งค่อยมา แล้วเดี๋ยวอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็สิไปฮับเอาลูกเอาพ่อเอาแม่มาจั่งซี้นะ แล้วก็สิเอายายมานำ แต่ว่ามันสิเบิดกันบ่หญิง ดินแดนผู้เดียวนี่ก็กินพื้นที่ไปหลายแล้วเด้ <laughs> เพราะว่าลูกฉันต้องนอนแหม หรือว่าสิมาจั่งใด หรือว่าสิพากันมารถสองคันเอา หญิง ขอเรียนเชิญอีกรอบเด้อ ขอเรียนเชิญลูกเพจประมาณ 450,000 คนมากินลาบงัว แล้วก็มาเบิ่งหมอลำ เออ ฉันนึกออกแล้ว หมอลำคณะใด หมอลำคณะอภินันท์น้อยดาวเหนือ บอกเลยว่าฉันจกเงินจ้างเองทุกบาททุกสตางค์เลยเด้ ทุ่มทุนสร้างคัก เป็นใดล่ะ คนมักหมอลำเนาะ <laughs> ขอเรียนเชิญลูกเพจทุกคนที่บ้านห้วยแร่ ตำบลวังม่วง อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น ป๊าด บอกพิกัดปานนี้มาบ่ถืกก็จักสิว่าจั่งใด ก็มีลูกเพจหลายคนคอมเมนต์ได้บัดนี้ ยาย หมู่เจ้าชวนข่อยตั้ง 450,000 คนแล้ว ถ้าตู่ข่อยไปเบิด เจ้าสิเอาหยังให้ตู่ข่อยกิน เออ มาโลด ฉันสิอ่อมหอยสู่กินดอก ข้าวก็นึ่งเต็มติ๊บอยู่แหม ข้าวต้มโคน ข้าวต้มผัดหมู่นั่นน่ะ ลาบงัวบ่ต้องกินดอก ให้ไทบ้านเพิ่นกิน เฮามาม่วน เฮามาเต้นหมอลำก็พอ <laughs> ตื่นเช้ามาแม่นบ่ คุณแม่ก็แห่ขี้หูขี้ตาฟ้าวมาลงคลิปให้ลูกเพจคือเก่า แล้วหลังจากนั้นก็มากวาดมาเช็ดมาถูเฮือนนี่ล่ะหญิงเอ้ย อันนี้บ่แม่นเดิ่นเฮือนเด้นี่ เดิ่นวัด ฉันกวาดแต่ละเทื่อเนาะ จนเอ็นเขาเปี้ยงเนาะ กวาดแล้วบ่แล้วมันก็ต้องเอาไม้มอบมาถูมาดันฝุ่นแม่นบ่ โอ้ย เมื่อยบ่คัก <laughs> แต่ว่าก็ดีเด้ มันเหมือนเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งแหม อากาศหนาวๆนี่เหงื่อออกย้อนอยู่เด้อค่ะ กวาดจั่งใดถูจั่งใดก็บ่แล้วเทื่อดอกหญิง กวาดอยู่เบิดมื้อ ฝุ่นก็ลงเบิดมื้อ บ่หยัง เดี๋ยวฉันสิพาพวกเธอไปเบิ่งเทิงเฮือนค่ะ หม่องที่พวกฉันเคยอยู่ <laughs> จากนั้นก็พากันอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว ฉันก็แนะนำให้ป้าฉันน่ะใช้ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอด ผลิตภัณฑ์ที่ฉันใช้อยู่แล้วก็ขาย แล้วก็แนะนำป้าว่ามันใช้ตัวใดก่อน ใช้แบบใดอะไรยังไง เพราะว่าป้าบอกว่าป้าหน้าแห้งแฮง ฉันก็เลยบอกป้าว่า ป้าถ้าเบิ่งแม่ย่าเด้อ แม่ย่านี่ลาวหน้าฉ่ำวาวหน้าดีแฮง พอใช้แล้วลาวก็บอกว่า เออ มันก็ดีเด้ล่ะป้า ว่ามันโอเคเลยเด้ปุ๋ย ว่าซั่นว่า ตื่นเช้ามารู้สึกว่าหน้ามันนุ่มขึ้นแหม แล้วอีกอย่างหน้าหนาวหน้ามันบ่แห้งเลยเด้ ถ้าใช้ครีมแบบนี้ บอกแล้วผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาทำถึงอีหลีค่ะ เหมาะสำหรับหน้าหนาวคัก หลังจากนั้นแม่ป้าก็ได้เอิ้นรถดูดส้วมมาดูด เพราะว่าหยังติ มื้องานเนาะ คนก็ต้องใช้ห้องน้ำหลาย ก็ต้องเตรียมดูดส้วมดูดหยังให้มันแล้ว แล้วแม่ป้าก็ถิ่มฉันไว้เฮือนคนเดียว เพราะว่าหยังติ ลาวต้องไปหาเหล่าคน พอไปเหล่าคนกลับมาแล้วลาวก็ฮ้องเอิ้นฉันมากินข้าว มากินข้าวเฮือนผู้ใดวะติ ก็เฮือนป้าอีกคนหนึ่งอยู่เฮือนข้างกันนี่ล่ะ ก็เป็นพี่สาวของแม่ป้าฉัน ลาวก็คือป้าสาว แต่กี้ฉันก็เล่นก็อยู่นำเพิ่นนี่แหละหญิง ก็คือจั่งฉันบอกนั่นล่ะ ตอนนั้นฉันมาอยู่นี่เนาะ ลุงฉันเอาฉันมา ฉันก็เหมือนมาอยู่โตคนเดียวโคโลจั่งซี้นะ แต่ว่าทุกคนในคุ้มเนี่ย โอ้ย เขาเจ้าดูแลฉันดีบ่คัก ฉันแล่นกินข้าวเฮือนนั่นเฮือนนี่ ไปนั่นไปนี่ ไปนานำผู้นั้นผู้นี้ดีคือหยังนี่ <laughs> อบอุ่นบ่คักเลย แล้วมื้อนี้เฮือนเฮาก็บ่เฮ็ดแนวอยากแนวกิน เพราะว่าหยังติ แม่ป้าฉันบอกว่าอุปกรณ์ทำครัวอยู่นาเบิด ทันได้ขนเข้ามา เฮาก็เลยสิฝากท้องไว้เฮือนป้าสาวค่ะ ป้าสาวลาวสิได้ลาบงัวมาแต่เฮือนงาน แล้วก็ทอดซี้นงัว แล้วก็ตำป่นกุ้ง อยากสิบอกว่าแซ่บบ่คักเลย อยากสิบอกว่าถึงสิห่างบ้านนี้ไป 10 ปี กลับมาบัดใดก็ยังมีความอบอุ่นคือเก่า ทุกคนก็ยังแบบว่าใจดี โอบอ้อมอารี แล้วก็อบอุ่นเหมือนเดิมเลยเด้หญิง เพราะว่าฉันจำได้ว่าแต่กี้เนาะ ก็คือจั่งว่านั่นล่ะ ฉันเหมือนลูกบ่มีพ่อมีแม่มาอยู่นำเพิ่น ญาติพี่น้องคุ้มเนี่ยใจดีกับฉันบ่คัก ทุกคนแบบว่ามีแต่คนเอ็นดูฉันบ่คักเลย จากนั้นเฮาก็สิสั่งน้ำมาลงไว้ค่ะ นี่แหละกำลังหลักของเฮาคือน้ำ น้ำเปล่าเลย มาบัดนี้ฉันสิพาพวกเธอไปเบิ่งบรรยากาศเทิงเฮือน ซึ่งเป็น 10 ปีแล้วที่ว่าบ่ได้ขึ้นไป แม่ป้าฉันก็บ่ได้ขึ้นไปเฮ็ดอีหยังเลยเด้ ย่างขึ้นมานี่ห้ามย่างแฮงเด้หญิง ต้องยองเอา เพราะว่าหยังติ เทิงเฮือนมันก็เริ่มผุพังเบิดแล้วแหม แล้วก็บ่ได้มาทำความสะองสะอาดอีหยัง นี่แหละ แต่กี้ฉันนอนอยู่นี่แหละ ก็สินอนนำกันห้าคน ก็คือพ่อลุง ซึ่งฉันเอิ้นว่าพ่อ แล้วก็แม่ป้า แล้วก็น้องสาว แล้วก็น้องชายอีกคนนึง ซึ่งเป็นลูกของเพิ่นสองคนนั่นล่ะ แล้วฉันก็มาเป็นพี่คนโต ก็พากันอยู่แบบเนี้ยห้าคน อยากสิบอกว่าแต่กี้อบอุ่นบักคักเลย โทรทัศน์เคียงนั่นที่อยู่ในห้องน่ะ ก็พากันนอนเบิ่งอีแอกอีแอกสามคนพี่น้องเด้หญิง ฉันยังจำได้ดีเลยล่ะ จากนั้นกลับลงมาจากเทิงเฮือนก็มาพ้อพาข้าวค่ะ อุ้ย เขาเจ้าตำบักหุ่งแซ่บบักคัก หอมบักกอก หอมปูดองบักคักเลยเด้หญิง มีตำบักหุ่ง มีต้มบักหอย เข้ากันบักคัก แล้วก็สิมีหลายคนถามฉันว่า เอาแล้วน้องชายแท้ๆเอื้อยล่ะ น้องชายแท้ๆพี่ดุจไปอยู่ไส ตอนที่พี่ดุจมาอยู่นี่ เอาจริงๆเด้อ ก็คือว่านั่นล่ะ แต่กี้บ้านเฮาเป็นบ้านแตกสาแหรกขาด ฉันกับบักปอนกับน้องชายแท้ๆก็เลยแยกกันอยู่ บักปอนก็ไปอยู่ทางแม่ ก็ไปอยู่นำญาติพี่น้องทางแม่จังซี้นะ ส่วนฉันก็คือพ่อฉันหรือพ่อลุงนี่ล่ะ ลาวมาฟายเอา แล้วก็เอามาอยู่นำอยู่พี้ ฉันก็เลยได้มาผูกพัน ได้มาอยู่บ้านนี้ ได้มาเรียนอยู่นี่ล่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้มันลึงอยู่ทางนี้จังซี้นะ อยากสิบอกว่าตำบักหุ่งกินจั่งใดให้แซ่บว่าติ ต้องกินใส่มือค่ะ แล้วก็ซุมกันกิน ญาติกันกินหลายๆคน อยากสิบอกว่าแซ่บบักคัก <laughs> มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อเตรียมงานย่อยๆ แต่อยากสิบอกว่าบรรยากาศอบอุ่นบักคักเลย